นเรศวรกู้ชาติพิฆาตไพรี รักษาปฐพีสืบสานมานานเท่าไร เราลูกนเรศวรล้วนภูมิใจ เชิดชูชาติไทยให้คงอยู่คู่ประชา
20 ปีคณะลูกนเรศวรภายใต้การนำของดร.เปรมฤดีชามพูนท ภริยาดร.สุชนชามพูนท อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยที่ได้สั่งสมประสบการณ์การทำงาน จากการติดตามลงพื้นที่ต่างๆจนเกิดการสั่งสมประสบการณ์ทำงานและแนวคิดในการพัฒนาบ้านเมืองจนตกผลึกความคิดว่า ท้องถิ่นจะพัฒนารุดหน้าไปได้จะต้องมีผู้นำที่มั่นคงตั้งใจมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่เต็มใจพร้อมที่จะเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ มุ่งสร้างความเจริญโดยไม่หวังประโยชน์ส่วนตน ประกอบกับการมีปฏิภาณอันแน่วแน่ที่จะอุทิศตนเพื่อแผ่นดินเกิดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ท่านเทิดทูนบูชาสูงสุด กระทั่งในช่วงกลางปีพุทธศักราช 2537 ได้มีการเสาะหาทาบทามเพื่อนร่วมอุดมการณ์หลากหลายสาขาอาชีพจนก่อตั้งคณะลูกนเรศวรได้สำเร็จ นำคณะจำนวน 18 คน สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพิษณุโลก เทศบาลนครพิษณุโลกมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมีคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาที่ได้รับการเลือกจากประชาชนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการบริหารงานเสมอมา แต่หากการบริหารงานต้องเป็นไปตามกรอบและข้อจำกัดของงบประมาณแต่ละปี การพัฒนาจึงเป็นไปด้วยความเชื่องช้าจนประชาชนคุ้นชินกับสภาพเดิมๆต่อเนื่องยาวนานหลายสิบสิบปี กระทั่งผลการเลือกตั้งในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2538 ปรากฏว่าคณะลูกนเรศวรได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเลือกยกทั้งคณะ 18 คนจึงนำมาสู่การบริหารงานอย่างเป็นเอกภาพและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จากนั้นเพียงช่วงเวลา 4 ปี คณะลูกนเรศวรก็สามารถพลิกโฉมหน้าของเมืองพิษณุโลกให้เปลี่ยนไปอย่างคาดไม่ถึง และด้วยผลงานอันโดดเด่นคณะลูกนเรศวรยังคงได้รับความไว้วางใจรับเลือกยกคณะต่อมาทุกสมัย ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา การบริหารงานท้องถิ่นของคณะลูกนเรศวรได้สร้างเกียรติประวัติและผลงานโดดเด่นมากมายเหลือคณา อาทิ งานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ผลักดันให้มีการก่อสร้างปรับปรุงถนนสายต่างๆ ทุกตรอก ซอก ซอย มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ มีระบบไฟฟ้าสาธารณะที่ให้แสงสว่างครอบคลุมทุกพื้นที่ มีการขยายการให้บริการน้ำประปาอย่างทั่วถึง พร้อมปรับปรุงระบบการผลิตน้ำประปาให้ได้คุณภาพอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังรวมถึงการปรับปรุงทางเท้าให้สวยงาม ปรับปรุงเกาะกลางถนนให้ร่มรื่น และผุดโครงการพิษณุโลกนครไร้สาย โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ คณะลูกนเรศวรได้วางนโยบายเน้นเรื่องการปรับปรุงภูมิทัศน์เมือง ควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองด้านอื่นๆอย่างรอบด้าน อาทิ โครงการก่อสร้างสวนชมน่านเฟส1จนกลายเป็นปอดที่ดีที่สุดของเมืองพิษณุโลก โครงการสวนชมน่านเฟส2เป็นการปรับปรุงตลิ่งแม่น้ำน่าน บริเวณตลาดไนท์บลาซ่า และเชื่อมต่อกับสวนชมน่านเฟสที่ 1 ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมือง โครงการสวนชมน่านเฟส 3 บริเวณริมแม่น้ำน่าน ฝั่งตะวันตก เป็นการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง ลานออกกำลังกาย สวนหย่อม ไม้ดอก ไม้ประดับ และซุ้มจำหน่ายสินค้าที่ระลึก ต่อด้วยโครงการสร้างสวนชมน่านเฟส 4 และ 5 ที่เน้นการปรับแต่งริมตลิ่งให้เกิดความสวยงาม ป้องกันการพังทลายของตลิ่ง และขยายผิวการจราจร เพื่อระบายความหนาแน่นของการจราจร โครงการก่อสร้างสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ บนเนื้อที่ 150 ไร่ บริเวณสามแยกเรือนแพ ก่อสร้างพุทธมณฑล ลานประกอบพิธีทางศาสนา โครงการฟื้นฟูคลองกระเปา โครงการปรับปรุงคูเมืองโบราณ ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ริเริ่มโครงการจัดการขยะมูลฝอยอย่างมีระบบ มีการก่อสร้างสถานีฝังกลบขยะขนาดใหญ่ การก่อสร้างสถานีขนถ่ายขยะ จัดตั้งธนาคารขยะในชุมชนและสถานศึกษา การทอดผ้าป่าขยะ และการทำปุ๋ยชีวภาพจากขยะ นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือระหว่างไทยเยอรมัน เรื่องระบบการจัดการขยะแบบเชิงกล ชีวภาพ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ด้านคุณภาพชีวิต คณะลูกนเรศวรให้ความสำคัญเรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะเชื่อมั่นว่าหากทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การพัฒนาในด้านอื่นๆ ย่อมจะประสบความสำเร็จตามไปด้วย โดยมีการจัดตั้งชุมชนไปแล้ว 64 ชุมชน แต่ละชุมชนมีคณะกรรมการบริหารชุมชน 11 ฝ่าย โดยการคัดเลือกจากสมาชิกในชุมชน มีการก่อสร้างอาคารสถานที่ ห้องเรียนที่ทันสมัย ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ถนน ห้องน้ำสาธารณะ โรงฝึกงาน เพิ่มหลักสูตรการเรียนที่ทันสมัย และมีการประเมินคุณภาพทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการศึกษาศาสนาและศิลปะวัฒนธรรม ก่อนหน้านี้มักได้ยินคำพูดที่ว่า โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเป็นทางเลือกสุดท้ายของผู้ปกครองที่จะพาบุตรหลานเข้ามาเรียน แต่เมื่อคณะลูกนเรศวรได้เข้ามาบริหารงานในสมัยแรก นโยบายเร่งด่วนที่ยังคงดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและอนาคต คือการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดทั้ง 5 แห่ง พัฒนาจนทัดเทียมกับโรงเรียนดังๆอื่นๆ การร่วมทำนุบำรุงศาสนาศิลปวัฒนธรรม มีมากมายหลากหลาย อาทิ การส่งเสริมประเพณีแห่เทียน ทอดผ้าป่า กฐิน การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ลอยกระทง สงกรานต์ วันครอบครัวแห่งชาติ และที่โดดเด่นโด่งดังไปทั่วประเทศขณะนี้คือ รำวงย้อนยุค พี่น้องชาวพิษณุโลกทุกคน การเกิดและเติบโตของคณะลูกนเรศวรในช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมา คือการกำเนิดและการพัฒนาของเมืองพิษณุโลกที่ต่อเนื่องและยาวนาน จากอดีตเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน และต่อไปในอนาคต ปัจจัยความสำเร็จเหล่านี้เป็นผลพวงจากการประสานมือ ประสานใจ เป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหารและสมาชิก ที่มุ่งมั่น แน่วแน่ ในอุดมการณ์ทำหน้าที่เต็มกำลังด้วยความเสียสละและทุ่มเท รวมทั้งพี่น้องชาวเทศบาลทุกคน ทุกหมู่เหล่า ทุกท่านที่เห็นชอบ สนับสนุนและร่วมกิจกรรมอย่างเต็มที่ เต็มใจเสมอมา เราคณะลูกนเรศวร อยากเห็นพิษณุโลกเป็นเมืองที่ประชาชนมีความสุข และในอนาคต เราพร้อมที่จะผนึกกำลังก้าวเดินร่วมไปกับทุกท่านในการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่ สมดังวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมืองที่ว่า เมืองที่มีภูมิทัศน์สวยงามและประชาชนมีความสุข
ตลอดไป ลูกหลานเลสวนพร้อมพลีตน ให้มวลชนประจักษ์เป็นหลักชัย ขจัดปัญหาสร้างประชาธิปไตย เพื่อพี่น้องไทยสุขเกษมเปรมปรี